บัดนี้วันที่15มิถุนายน2568เป็นวันที่46ข้าพเจ้าสุพัฒนาสุรินตากรก็ตโต4 2 1ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน อรหังสมาสัมพุทโธภะควาพุธทธังภาควันตังอภิบาเทมิสวาขาโตภะควาตาธโมธรรมังนามาซามิสุปฏิปันโนภะควโตซา,าวกสังโคสังขังนามามิอรหังสมาสัมพุทโธสุจิรังปริณีพุโตคุเนหิทธรรมานโนธานีปารามีหิจติสติยาวชีวังอาหางพุธทธังธรรม,มังสังขังสารังฆาตโตปูเชมิราตานาตายังธรรมังจารามิโสธีนา สมันตาจักกวารสุอัตตาขัฉันตุเทวตาสัทธรมมังมุนิราชะสุนันตุสักขาโมคขทังสักเคกเมจรูเปคิริศิขราตเตจันทนลิเขวิมาเนทีเปรเตจคาเมตารุวนาคาหเนเเคหาวะทุมีเเคเตภุมมาจจยันตุเทวาชลาธราวิสเมยักขคันทัพนาคาติถันตาสันติเกยังมุนิวารวจนางสาทโวเมสุนันตุธรรมมสวนากาโลอายามพันนาธรรมมสวนากาโลอายามพันนาธรรมมสวนาการโล อายามพระทันตานโมตัสสะพระควะตัวราโตสัมมาสมุทัสสะนโมตัสสะพระควะตัวราโตสัมมาสมุทัสสะนโมตัสสะพระควะตัวราโตสัมมาสมุทัสสะพุทธังสารนังฆจฉามิธรรมบางสารนังฆจฉามิสังฆังสารนังฆจฉามิทุติยมปีพุทธังสารนังฆจฉามิทุติยมปีธรรมบางสารนังฆจฉามิทุติยมปีสังฆังสารนังฆจฉามิตติยมปีพุทธังสารนังฆจฉามิตติยมปีธรรมบางสารนังฆจฉามิตติยมปีสังฆังสารนังฆจฉามิ นาถิเมสารนังอัญย <ator il> ังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวาวเชนะโสธิเมโหตุสัพพทานาถิเมสารนังอัญยังธรรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวาวเชนะโสธิเมโหตุสัพพทานาถิเมสารนังอัญยังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวาวเชนะโสธิเมโหตุสัพพทา พูทางนเมรัตนาภูตะสรีราจิตตังทำมังนเมรัตนาภูตะวิสุทธิสาลังสังคังนเมรัตนาภูตะสุสีลทิิฐิเอตังนเมตีรัตนางรัตนณตาวะหังสามมาสโมสริตตวัตถุวิเศษสภูตังอัญโยยานยุตตะคุณโยคะสัพพวัตตังอสุมิตยามีปีตเทวะวะญาถาติทานเดเอกังวินาติธาตะเรสัมมาสามภเวนะโลเกกทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรายานวิสยังอติทุธาสุดถัง วินยยหิปันทิตชะชันหิวิฉันยรูปังโลกัมหีเกหีจีกะฐานจุประพณียังเกสารจีสุถุวิธิตังคุณาตกายาตายะนาเมหิเยวะชานะตายะสุวิสุตัมปิสมุป,ปะสะตังมะนาสีสุทธะปสษาธาทานางปุญญาติกานามาสมุตตมาปุนณภูมังทุกขาปัมมุจณามุขะสารานังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิพุชเนยยังนิพพานาสัจฉิกิริยายุปานิสายะถังสามากิเลสามะลาโสทนาสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐะกุสเลนะกุสเลหูปะเสวนียังปาเนหิจะปิสารานางฆามณียเมวะตัสมาหิตังติราตนางฆะสารานางฆะตามหะราตินที่วางขนานเนสุนัมสมานาปูเชามาจาปิสัสตังสุปสัสสนนาจิตตา ตัานุประริจริยาสัทธาราตาจะปุญเยนาตัทธะสุกะเตนาสุขีพระเวมุเตชะเตเชนะตัสจะสัธาปิสุวัติโหตุโยเจธาธรรมะวินยัยมหิปะมาณภูโตโลกุตระพิสมโยนิยโตสุพ่อชางตัดโสปนิสยะเสยยายะอายามปิโหตุวัตถุตตเยปริจิโตสุปสษาธาการโรโยจักคุมาโมหมลาปกัดโธสามังว่าพุทโธสุขข,ข้าโตสุวิมุตโต ามาราสปาสาวินิโมจะยันโตปาเปสิเขมังชนตังวิเนยยังพุทธังวรันตังศิรสานามิโลกัสะนาฐานจะวินายกัญจะตันเตชาสาเตชยสิทธิโหตุสัพันตรายาจาวินาเสมตุธรมโมทโชโยวิยะตัสะสัตถุท่าเสสีโลกาสวิสุทธิมักคังนิญาณิโกธรรมมัทธสทารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธามังวรันตังศิรสานามิ โมหะปะทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยะสิทธิโหติสพันตรายาจาวินาเสมนตุสทธรรมาเสนาสุขตานุโคโยโลกัสะปาปูปากิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชะโกจะสวาขาตธรรมมังวิธิตังกะโรติสังคังวารันตังศีรสะนามิพุทธานุพุทธังสามาสศีลาทิถิงตันเตชะสาเตชยะสิทธิโหตุสพันตรายาจาวินาเสมนตุ นาโมอรหัโตสามาสัมพุทธสาไมเหสีโนนาโมอุตตมะธรรมมสาสบาขาตเสวะเตนิทะนาโมมหาสังฆัสาปิวิสุทธสีราทิิโนนาโมโอมาตายาราชสาราตนาตยาสาสาทุกรังนาโมโอมากาติตาสาตตาสาวัตถุตยาสปินาโมการาปภาเวนะวิฆาฉันตุอุปทวานาโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพะทานาโมการาสาเตเชนะวิธีมีโหมิเตชาวา